สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้หวยลาวนะครับสูตรปักหลักของวันที่สอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลก่อนที่ให้ไว้นะครับเข้ามาด้วยกันสี่สูตร ปักหลักหน่วยบนนะครับสามตัวกับสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบล่างนะครับสามตัวกับสี่ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่สองเมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ ปักหลักร้อยสามตัวได้เลขหกเลขแปดเลขเก้า หลักร้อยสี่ตัวนะครับสี่หกเจ็ดเก้า สรุปนะครับหลักร้อย เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับสามตัวได้หกแปดเก้า สี่ตัวสี่หก เจ็ดเก้า ก็มีเลขหกนะครับกับเลขเก้าที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สูตรต่อไปนะครับสิบบนสามตัว สิบบนก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ ปักหลักสิบบนสามตัวศูนย์หนึ่งเก้า สิบบนสี่ตัว สิบบนสี่ตัวนะครับหกแปดเก้าหนึ่ง สรุปนะครับสิบบนสามตัวได้ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ตัวหก แปด เก้า หนึ่ง มีเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร หน่วยบนสามตัว ใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาด้วยกันหนึ่งงวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักหน่วยบนสามตัว เลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่ หน่วยบนสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาด้วยกันสามงวดติดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป รวมแล้วก็เก้างวดนะครับ หน่วยบนสี่ตัว สอง หก เจ็ด หนึ่ง สรุปนะครับหน่วยบน สามตัวนะครับเจ็ด แปด สี่สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา หนึ่งงวดนะครับ สี่ตัวก็สูตรเก่าเหมือนกันนะครับได้สอง หก เจ็ด หนึ่ง สี่ตัวเข้าต่อเนื่องมาสามงวดด้วยกันนะครับ สองสูตรชนกันนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เป็นเลขเจ็ดนะครับ แล้วเราก็จะใช้เลขหกนะครับจากสูตรสี่ตัว มาช่วยจับคู่ หน่วยบนก็จะเป็นหกกับเจ็ด ก็มาจับคู่กันนะครับได้สองตัวบนตรงๆด้วยกัน สี่ชุด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด ต่อกันที่สิบล่างนะครับสิบล่างสามตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันสี่งวดนะครับสูตรนี้ สิบล่างสามตัวนะครับ แปด ศูนย์ สาม ต่อไปเป็นสิบล่าง สี่ตัว เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาด้วยกันหนึ่งงวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป ปักหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับ สาม สี่ หก แปด สรุปสิบล่าง สามตัวได้แปดศูนย์สามเป็นสูตรใหม่นะครับแล้วก็สี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาหนึ่งงวด ได้สาม สี่ หก แปด ก็มีเลขสามนะครับตัวแรกกับเลขแปดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวล่างนะครับตรงๆก็จะได้ด้วยกันสี่ชุด สาม หก สาม เก้า แปด หก แปด เก้า ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ